อ่าสบายดีเฮ็ดยังอยู่เนาะหึเฮ็ดโบเฮ็ดกินเนาะเป็นอะไรหาซ่อนปูซ่อนปลาฮัลโหลอเห็ดเป็นอะไรก็อันนี้ได้อยู่บ่ปูปลาน้าน้ำเม่นเป็ดกินไปลาเล็กกับปลาจักปลากันเ้ยใช่ โอ้กุ้งซิวเนาะโอ้แมงยังก็แมงก๊าดเต่านี่หวิธีหากินตามบ้านนกบ้านน้าเฮานกก็จะเป็นประมาณนี้แหละอ่ะสะดุ้งกัดมาเอโบแม่มากัดสะดุงแลวนมาเนี้ยมกแต่งพ่ครแรือเปล่ามาเอาให้เนี่ยสิบพ นอนหน้า,นาเลี้ยงไกลอยู่ให้อยู่สวนนี่แหละบ้านเขาหลังจากที่เห็ดหน้าแล้วกะเห็ดหัวเห็ดชวนเะาจะไปลงไปเบื้องชวนบางแตงสวนมักซิลี่เนาะมันสีงามซ้ำเดยตอนนี้เขากำลังหัอดสวนบางแตงเนาะก็ถือว่างามพอสมควรอยู่ด้มักซิลี่นี่ระยะเวลาในการปลูกนี่ได้ประมาณจังมือแล้วนี่นะสองเดือนปลายเนาะอ๋อปลูก สองเดิน <c oughs> ไปปลูกลุมละสักต้นนี่ซ้ต้นเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันก็งามอยู่ด้โอใบใ่ญย,ย,ยเลยนี้คัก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 ได้ปลูกมาทั่วน้ำนบ่ได้ปลูกเน,นาะใช่โอ้บ่ได้เบ่งอ่าตัวน,นี้มันคือ ยังฟา,างอยู่นี่นนมัน <laughs> คือบปโทกันเนี่น<อ>ี่ปุยโปโพโปอ่าหลังจากที่เขามาหอดสวนมักแตงเนาะกระสิเป็นประมาณนี้แหละมักแตงน,นี่แหละโอ้เลยเนี่ยเวลาในการปลูกนี่ลายบันไดเอื้อยนี่นะจังมือหกสิบกว่าวันเนาะ,ะนโอ้มักเตงนี่ยังเขา้าเอื้อนนี่นะเป็นเขียว แตงเขียวเนาะถ้ามักแตงขาวมันก็คือสิขาวแล้วค่อยก็สร้างทำเบ่งโอ้กินรถเหรอข้าล่างโอ้เพิ่นบพิ่ได้ปลูกแต่มักแตงมักถั่วมักเชอรี่แล้วยังมีพักหอมพร้อมพักสลัดอยังก็มักเล่นพร้อมเนาะนี่เนาะโอ้คักคักคัก ถือว่ามีคมเนาะอ,อาหารการกินบ้านเฮานี่ถือว่าบทต้องซื้อบ่ต้องหาบ่บ่ต้องไปตามในเมืองเฮาก็สามารถมีกินเนาะแถวบ้านเนานี่แหละโอ้โดอกพักบัวกับมีคนน่ะโอ้งามขนาดเลยระบบน้ำเฮาเนี่แม่นดูดดูดขึ้นเลยนี่เนาะใส่จักดูดขึ้นเลยนเนาะเนาะ เอาไปขายใช้เมล็ดแปลงนี่ได้ขายแล้วเน,วนาะเริ่มเริ่มเก็บไปขายแล้วเนาะโอ้แปลงผักกาดผักกาดนี่ยังเอ,งเอ้ยนี่นะเอ้ยผักการ์ดตีนหมีอ๋อพักอ,อยังใส่นี่พักขนาน่าวนนี้นะหรือพักอยังโอ้เพิน่นปลูกขนาน่าอีกได้ นี่แหละบัธรรมดางาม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 อันหัวเฮ้ากันนอกจากวสิกันงัวกันควายกันหมูแล้วก็เฮ้ากันยังสามารถนํามาตากเครื่องต่างอย่างได้นะหัวเข้าถือว่าได้ประโยชน์อยู่ได้ระว่างัวควายมันมาเห็นเครื่องนี่มันกสิย่านนะจักยานจังมันสิเคี้ยวกินเลยก็บจักนี่แหละบรรยากาศรอบๆน้องกระิเป็นประมาณนี้แหละโอ้หมกทั่วงามงามงมงา นี่แหละไส่พุ่นชนมากพุ่นสีเน้นพุ่นเนาะพุ่นอาสิบุเน้นปุยฮะนะนี่แหละนองไส้นองน้ําในการทรําเกษตรเนาะบมต้องมีน้ํใหญ่อย่างมากมมยก็สามารถทําได้นี่แหละโอ้งา,งาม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 เอาไส่าปลายไม่สังไภ่เนาะในการเฮ็ดค้างมัน,มออน,นโอ้ ยากสุด <ies> ว <IO> ่าม <IO> ันปลูกป no, no. oh, ีน oh, so ี้นะมันหนาวมันหนาวเนาะโอ้มันลมมันหนาวและเนี่ยในการขึ้นน้ำเนี่นะให้น้ำมือหรือจะเทือหรือว่าจักมือให้นหรือว่าแบบเนผสอสามารถโอ้อาทิตย์นึงสองเทือเนาะและเนี่ยเวลาในการให้น้ำอาทิตย์นึงสองเทือเพราะว่ามันก็ให้ทีนึงกัดมันก็โดนเพราะว่ามันไส้ให้น้ำมันก็แบบว่ามันก็ยังอาจสียังซุ่มลายนะอาทิตย์นึงสองเทือเนาะอ่ะ เขาข้อมูลอะไรๆน,นี่กับบูมี่ยังไรเนาะกับถือว่าจบลงแต่เพียงเท่านี้นี่แหละให้เบิง้งท้งหน้าบรรยากาศรอบๆเนาะกับสิเป็นแบบนี้แหละตัวนี้กับกำลังปลูกเนาะตัวนี้มักแตงอันเดียวกันเบื่อนี่นะหรือว่าคนละพันอ๋อคนละพันหมักถั่วกับไฮนาหนึ่งมักถั่วอันอันนี้นะมักถั่วยังหมักถั่วตั้งเนาะโอ้ นอันอน,อนมันนี่เนอเม็ดพันมันนี่เนซื้อบ่หรือว่าตั้งแต่อันตัวเก้ามันอ๋อซื้อเอา